มาดูตัวอย่างนะครับของที่คนเขาส่งมาขายผมวันนี้ เดี๋ยวจะเอามาเปิดให้ดู นะเอามาเปิดให้ดูนะเนี่ยนะเริ่มจากชิ้นนี้เลยนะชิ้นนี้เลยนะ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
พิมพ์มาว่าเอ่ออะไรยังไม่ได้ชำระค่ะคืออะไรนี่คือจะมาเก็บตังค์ปลายทางผมเหรอเฮ้ยนะฮะ เก็บตังค์ปลายทางหรือไงอะไรยังไงนะทำไมเหรอแอดมินศูนย์หนึ่งห้าแอดมิน บี ดูแลเคสนี้ แอดมิน บี ดูแลเคสนี้นะครับสำหรับนะเหรียญเหรียญนี้เหรียญเหรียญนี้ตกลงราคากันมาแพงด้วยนะคุณมาดูนะ ตกลงแพงนะมันต้องมีอะไรพิเศษใช่ไหม อะไรนะมาพูดแล้วก็มาเลยฮะเหรียญนี้โอ้โหนี่คือ นี่คือเหรียญแรกที่ผมเคยเจอแบบนี้เฮ้ย นะ เหรียญเหรียญไส้กลางไม่มีขยื่นไส้กลางดูแล้วไม่ขยื่น ไส้กลางไม่ได้ขยื่นนะแต่สิ่งที่ขยื่นคือบล็อก มีการตอกบล็อกขยื่น นะมีการตอกบล็อกขยื่นเห็นไหม เนี่ยมาอีกแล้วครับบล็อกขยื่นครับสำหรับชิ้นนี้ สำหรับชิ้นนี้ส่งมาจากคุณ คุณอะไรเนี่ยสะพัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เออนะเห็นไหม ผิววิ้งวิ้งเลยครับมีผิวด้วยนะฮะเฮ้ยวันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของนะเหรียญขยื่นไปก็มีคนส่งมาขายฮะช่วงนี้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าหาได้จริงขอแค่คนศึกษาตามที่ผมรับซื้อมาดูชิ้นต่อมาสำหรับชิ้นนี้มาจากคุณอานันต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาดูนะ เอฟ ซี เมืองกาฬสินธุ์ของเรานะส่งอะไรมาขายนะ เอฟ ซี เมืองกาฬสินธุ์ <laughs> ชิ้นนี้หนักๆเหมือนกันเนาะหนักๆแบบเนี้ยนะส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นพวกเหรียญเหรียญเนื้อเงินหรือเปล่าถ้าเหรียญเนื้อเงินจะออกหนักๆหน่วงๆหน่อยนะฮะถ้าเกิดใครที่แบบว่านะ เอ่อเคยจับโลหะเนาะจะรู้ว่าเหรียญเนี่ยหน้าตาถ้าเกิดขนาดเท่ากันหรืออะไรเนี่ยแต่น้ำหนักจะไม่ไม่เหมือนกันเพราะมันจะมีเรื่องของมวลมวลโลหะมาเกี่ยวข้องนะฮะอ่ะก็สิ่งที่ส่งมาแอดมินศูนย์ห้าแอดมินบีดูแลเคสนี้นะครับมีหนึ่งบาทตาแผ่นดิน นะหนึ่งบาทตาแผ่นดินสมัย นะรัชกาลตาแผ่นดินนะครับสมัยรัชกาลที่ ห้า แล้วผมบอกเลยนะ ถ้า สภาพนี้ มีอะไรพิเศษเหรอทำไมถึงใส่ราคามาผมว่าคุณมั่วอะ ผมว่าคุณมั่วสภาพมีการอย่างนี้มานะตอกอะไรอย่างนี้มานะแล้วคุณจะมาใส่ราคานี้ผมว่าคุณมั่ว นะผมว่าคุณมั่ว เออนะ เป็นไปไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมาใส่ราคานี้นะไม่น่าจะเป็นไปได้นะมีทั้งรอยช้างไม่มีดวงตา เนี่ย ถ้าคุณใส่ราคามามั่วอย่างนี้ผมโคตรไม่ชอบเลยนะผมไม่ชอบจริงผมไม่ชอบจริงนะแล้วก็ผม นี่คือไม่ประเมินราคาให้เลยนะฮะถ้าเกิดผมเจอหลายครั้งนะแอดมินประเมินราคาให้แต่คิดว่าเราเราไม่เช็คเหรอเนี่ยคิดว่าเราไม่เช็คก็มาใส่ราคาว่าของนั้นบวกเงินเข้าไปเอาเองเลยอะไรเงี้ยหรือไม่นะที่ผมรำคาญสุดๆก็คือตกลงราคากันนะช่วงที่ราคาดีๆคือไม่ขายพอราคาร่วงแอบส่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะแห่รอบโลกแห่รอบโลกไม่มีใครซื้อแล้วก็นะลักไก่ส่งมาขายเราอันนี้ไม่ชอบนะอันนี้แอดมิน B ใช่ไหมเดี๋ยวให้แอดมิน B เช็คนะแอดมิน B เช็คนะ ถ้าแม่งโกงมาไม่เอาเลยนะถ้าใช้วิธีอย่างนี้ไม่เอาเลยนะเอา นะค่าส่งคืนมาเลยนะบอกเลยนะ อ้าวชิ้นนี้นะครับนะอันนี้มาจากคุณ รณรงค์นะจังหวัดขอนแก่นนะครับมาดูนะของจาก คุณนะฮะคุณรณรงค์จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นอะไรนะครับสิ่งที่ส่งมาจะโอ้โหมา มาเพียบเลยนะมีเหรียญ นะมีเหรียญที่ระลึกอ่าอันนี้ก็คือ ขาย นะขายคืนขายคืนนะขายคืนนะน่าจะซื้อจากเราไปนี่แหละแล้วก็ส่งมาประเมินราคานะครับเออไม่ใช่เขาเขาเขาคนนี้เหรอเนี่ยตังมาเนี่ย <laughs> นะ อ่ะอ่ะโอเคอันนี้มันเยอะนะหลายอย่างขายคืนนะโอ้ยเหรียญเหรียญที่ระลึกเหรียญรัชกาลที่ห้าธนบัตร คนนี้นะเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะมาดูชิ้นต่อมานะครับนะขายคืนก็ของเราเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมากนะชิ้นนี้ชิ้นนี้มาจากคุณดำรง อ่ามาดูนะฮะของจากคุณดำรงจังหวัดกทมนะฮะ ส่งอะไรมาขายนะครับของดีเมืองกทม ฮึบ โอ้ยมีเหรียญ นะมีเหรียญเพียบเลยนะแอดมินศูนย์ศูนย์สี่ดูแลเคสนี้นะ เคสนี้นะครับนี่คือเหรียญ ตัวติดตัวติดนะเหรียญที่ระลึกออมสิน เนี่ยเหรียญออมสิน ส่งมาขายจำนวนสิบเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ดิยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะ สภาพไม่ผ่านการใช้ นะดูดูผิวมันดูออกครับนะวิธีอย่างดูผิวหรืออะไรเงี้ยนะครับนะคนที่เขาเล่นเหรียญมาเขาดูออกนะว่าผิวเหรียญนะเป็นยังไงอ่า โอเคครับ มาดูนะชิ้นต่อมา ชิ้นนี้นะครับส่งมาจากคุณอำนาจจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ คุณอำนาจจังหวัดนครสวรรค์นะครับดูนะครับว่าส่งอะไรมาขายนะฮะ ฮึบโอ้ยมีแบงค์ยี่สิบมาด้วยอะไรอ่ะ เฮ้ยตกลงราคาหรือเปล่าคุณอำนาจใส่มา ไม่มีไม่มีใบตกลงราคากับแอดมินคนไหนเลยนะฮะบริษัทอะไรเนี่ยนะปูนซีเมนต์ไม่เกี่ยวนะเหรียญหนึ่งบาทเหรอหนึ่งบาทหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท อะไรนะขอดูก่อนนะหนึ่งบาทที่ส่งมาเป็นปี สี่สองเอ้ยพระเศียรเกือบตรงแล้วอ่ะอุ้ยเอียงเกือบตรงอันนี้นี้น่าน่าน่าจะเป็นนะน่าจะมีรายละเอียดส่งมานะก็น่าจะเฮ้ยปีสี่หก สี่หก สี่หกอันนี้รับซื้ออยู่แล้วเนี่ยอันนี้หนึ่งบาทปีสี่หก เอ้ยห้าบาทปีสี่หกแล้วก็สิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสี่หนึ่งเฮ้ยนี่เขาเข้าใจรายละเอียดนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตกลงราคาหรือเปล่า แล้วก็มีชิ้นนี้ ปีสี่หนึ่งห้าบาทปีสี่หกนี่มีสองเหรียญเลยอุ้ยอันนี้อันนี้ได้ได้ตังได้ตังได้ตังเยอะแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วก็อันนี้มีอะไรโอ้โหขวาง เอออันนี้คือคนหาเหรียญเนี่ยคือคนหาเหรียญหาเหรียญแล้วก็มีมีแบงค์มีแบงค์นะ อะไรที่ผมประกาศรับซื้อต้องบอกว่าผมซื้อจริงนะคือบางคนน่ะเห็นเราประกาศรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆหุย อันนี้ไม่ธรรมดาเว้ยอันนี้ไม่ธรรมดาจะซื้อยังไงเนี่ยโอ้หมายเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งยัน ศูนย์ศูนย์เก้าเหรอศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ห้า อ๋อหกศูนย์สี่ หกศูนย์สาม หกศูนย์สอง หกศูนย์ศูนย์หนึ่งซื้อไงอะ เลขแบบนี้ ถามว่าได้ตังค์ไหมผมว่ามันก็ได้ตังค์นะรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่เก้านะก็มีบวกขึ้นมาได้นะแต่เลขสวยนี้ตกได้ตกลงราคาไว้หรือเปล่า <laughs> เออนะมีแบงค์สิบบาท นี่นะก้าวหน้าก้าวหลัง สิบบาทก้าวหน้าก้าวหลังส่งมาเออนะ คือต้องบอกก่อนว่าอะไรที่ผมรับซื้อเนี่ย ผมรับซื้อจริง แต่อย่างบางคนเวลามาหน้าร้านอ่ะ เวลามาหน้าร้านเนี่ยเขาแบบไม่รู้ว่าผมแม่งมึงจินตนาการอะไรยังไงนะมองผมว่าเฮ้ยไอ้นี่รับซื้อเหรียญที่มันโง่หรือเปล่าวะแบงค์รับซื้อแบงค์มันโง่หรือเปล่าคือที่ผมรู้เป็นยังไงเพราะว่าบางคนน่ะเอากระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแล้วควักตังค์ตัวเองเลยแล้วบอกว่าแบงค์นี้ซื้อไหมแบงค์นี้ซื้อไหมแบงค์นี้ซื้อไหมผมอยากด่ากลับไปแม่งโคตรรำคาญ เออมึงมองกูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอแบบที่แบบเออจะหาแบบตังค์ที่ใช้อยู่ทุกวันแล้วก็เอามาถามทีละใบทีละใบทีละใบคือแบบโอมนะ <laughs> นะคือเราซื้อเราซื้อเรามีเหตุผลนะผมไม่ได้ซื้อโง่ๆนะฮะผมซื้อมีเหตุผลนะในการรับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะตรงตามที่ประกาศรับหน่อยนะมาดูชิ้นต่อมา ชิ้นนี้นะครับมาจากคุณเอ่ออะไรเนี่ยนิเทศกิเทศ เอ่อสิเกตเฮ้ยอ่านยากจัง <laughs> จังหวัดเชียงใหม่ นะจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะตัวหนังสือหมอนะอ่านยากหน่อยนะอ่านมาดูนะชิ้นนี้ว่าส่งอะไรมาโอ้ย มาอีกแล้วสตังรู สตังรูเนื้อเงินเนี่ยนะผมบอกเลยว่าคนทั่วไปเนี่ยนะนะจะเจอนะคนเราจะเจอกันสักกี่เหรียญผมถามเหอะนะเนี่ยเนื้อเงิน เนี่ยแต่เวลานี่นะเวลามานะเวลามานะโอ้โหสตังรูเนื้อเงินนี่ผมเป็นอะไรที่แบบว่านะสิบสตังค์หรืออะไรเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ผมก็ได้มาก็นะบอยบอยนะ แล้วก็มีมีเหรียญอ่ะมีมีมีพดด้วงด้วยพดด้วง พดด้วงตราหอยอ่ะมีพดด้วงตราหอย พดด้วงตราหอยแล้วก็มีมีเหรียญ มีเหรียญรอห้าและเหรียญสามรอบรัชกาลที่เก้าที่เป็นเนื้อเงิน ปีสองพันห้าร้อยหก อ่ามีเหรียญรัชกาลที่ห้าสภาพ ผ่านใช้มาเย็นๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่านะอันนี้ตกลงกับแอดมินท่านไหนไว้นะสำหรับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ เพื่อบันทึกไว้นะครับติดต่อทางไลน์เป็นจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้โอเคใส่มาโอ้ยเขาปิ้นอะไรใส่มาอย่างดีเลยเสียอย่างเดียวแอดมินคนไหนดูแล นะน่าจะทางไลน์ก็มันก็หลายคนนะเดี๋ยวนี้ทางไลน์มันก็หลายคนนะแอดมินแอดมินน็อตนะแอดมินนุชชี่อะไรก็ดูกันทางไลน์ทั้งนั้นนะเดี๋ยวไปเช็คดูก่อน นะมีแอดมินอะไรดูแลเคสนี้หรืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเช็คดูก่อนเพราะว่าเขาใส่เขาใส่ราคาไว้นะถ้าพูดถึงราคาที่ใส่ไว้ถูกนะถูกต้องนะถูกต้องนะฮะไม่ใช่ราคาถูกนะถูกต้องนะราคาถูกต้องนะอ่าโอเคนะครับ อืมอ่ะจัดไปนะครับขอบพระคุณมากครับผม มาดู นะมาดูนะของชิ้นต่อมา ชิ้นนี้มาจากคุณกัญญานะครับชิ้นนี้มาจากคุณกัญญานะฮะ ส่งมาจาก สกลนครนะ เอฟ ซี เมืองสกลนคร เหรียญที่ส่งมาเหรียญที่ส่งมา แอดมินศูนย์สี่ดูแลเคสนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ส่งมาก็คือเป็น นี่เหรียญเงิน นี่เป็นเหรียญเงินคุ้มเก้าครับเหรียญเงินคุ้มเก้าแต่ว่าสภาพก็นะรักษาไม่ดีครับก็ตามนั้นฮะ นี่นะครับ อ่าโอเคนะฮะ ความจริงวันนี้นะต้องมีพดด้วงอ่าพดด้วงอ่ะพดด้วงมีพดด้วงกู่แตก นะพดด้วงขนาดเฟืองกู่แตกผมได้มานะประมาณร้อยเมตรขนาดเฟืองนะแต่ก่อนขนาดเฟืองเนี่ยนะ ผมซื้อเข้าอ่ะประมาณนะห้าหกร้อย นะสี่ห้าหกร้อยมาเนี่ยแต่ว่าเผอิญว่านะมันมีการขุดเจอ มีการขุดเจอพดด้วงนะผมก็ได้มานะครับนะได้มาอยู่นะราวๆประมาณนะร้อยเมตรร้อยเมตรวันนี้ก็เลยเอามาแบ่งแบ่งถูกมากนะวันนี้นะพดด้วงผมจะเอามาขายนะแต่ก่อนผมรับซื้อสามสี่ห้าร้อยนะไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยอ่ะวันนี้ผมเอามาขายเพียงแค่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทเองนี่สองร้อยห้าสิบบาทเองนะเผื่อใครอยากได้พดด้วงนะสมัยรัชกาลที่สามที่สี่อายุร้อยกว่าปีนะคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเนี่ยนะครับทางหน้าเพจนะครับทางหน้าเพจเพจสำรองอะไรเนี่ยจะมีการ ไลค์นะเทขายแบ่งๆกันไปนะครับสำหรับนะช่วงนี้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ